สวัสดีครับ เต้วัชรพลนะครับ วันนี้นะครับมีพระมาให้พี่ๆชมกัน1องค์นะครับผมเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ นี่นะครับปกเจเลนะครับผมเจ้าคุณนอปี 2514 นะครับผม เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้มานะครับผมก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ เห็นว่ามันเป็นสภาพสึกนะครับเพราะว่าพระสวยๆใครดูก็ได้นะครับผมถ้าเราไปเจอสภาพพระสึกๆแบบนี้นะครับจะดูกันออกดูกันเป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ดูเนื้อหาดูผิวของเหรียญกันนะครับผมยังไงก่อนรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปกเจเลเจ้าคุณนอนนะครับ ออกปี 2514 นะครับผมเราตีกล้องกันเข้ามานะครับอันดับแรกดูพิมพ์ทรงนะครับ จำพิมพ์ทรงให้ได้ก่อนนะครับผมการวางแขนการหักศอกนะครับ แล้วก็ อันดับที่2นะครับ ต่อให้ เหรียญนี้จะสึกแค่ไหนนะครับพี่ๆดูความคมนะครับ เหรียญสึกก็ยังต้องมีความคมนะครับดูตรงปก นะครับยังวิ่งเป็นเส้นอยู่เลยเห็นไหมข้างบนนะครับ พื้นผิวเหรียญให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติของพระเหรียญปี 2514 นะครับผม ความคมความลึกของซอกแขน ตรงฐาน นะครับเห็นไหม คมนะครับ ตัวหนังสือยังมีความคมเป็นแท่งอยู่เลยนะครับ ต่อให้เหรียญจะสึกขนาดนี้นะครับ พลิกด้านหลังนะครับ เห็นไหม ตัวยันเนี่ยตัวเม็ด ยังมีความคมให้เห็นอยู่นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ ที่สำคัญนะครับ พื้นผิวเหรียญต้องเรียบตึงนะครับผม อย่าให้มีรอยยับรอยย่นตรงพื้นผิวเหรียญนะครับไม่งั้นอาจจะตีเป็นของเก๊ได้นะครับ ด้านข้างนะครับสำคัญนะครับการดูพระเหรียญต้องดูด้านข้างด้วยนะครับประกอบ ปี 2514 ขอบตัดต้องเป็นยังไงนะครับต้องตรงยุคนะครับผม แคปไปดูได้นะครับ ดูพระสึกๆเนี่ยดีนะครับทุกท่านเพราะว่า พระสวยๆเนี่ยใครดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูพระแบบสึกๆแล้วดูแล้วเราดูแท้ได้เนี่ยก็ ถือว่าได้เปรียบนะครับ เรามีโอกาสได้ไปเจอของฟุกของหลง จากตามกองได้นะครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับตัวผมดูพระเหรียญต้องดูที่หูเหรียญด้วยนะครับ ถ้ามีรอยถอดหรือว่าการปลิ้นที่มันน่าเกลียดเกินไปเนี่ยวางได้เลยนะครับดูรอยเจาะ ที่เป็นธรรมชาตินะครับรอยปิ้นก็ต้องเป็นธรรมชาติไม่ใช่ปิ้นแบบตั้งใจให้มันปิ้นจนเยอะเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ รอยเจาะ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับผม ดูที่หูเหรียญสำคัญนะครับพระเหรียญต้องดูที่หูเหรียญด้วยนะครับ นอกจากดูหน้าหลังข้างแล้วหูเหรียญนะครับ ให้ดูด้านข้างอีกทีนะครับจำด้านข้างให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน สำหรับราคาเหรียญนี้นะครับ ก็เล่นกันอยู่ ถ้าสภาพนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ 600-700 ขายได้ไม่เกินพันนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญนี้สภาพสวย 80% ขึ้นขายได้นะครับ 2,000 กว่าบาท 3,000 หรือถ้าสวยแชมป์ๆเลย 4,000 ขายได้ตอนแรงๆนะครับ แต่สภาพนี้ก็ 600-700 ตามสภาพนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ